ประโยคเกาหลีแปลเร็วค่ะ เห็นประโยคยาวๆแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจน้องไม่ได้ยาว น้องเป็นแค่ประโยคสั้นมาต่อกัน เขียนให้ค้นหาคำว่า 고 นี่คำว่า 고 คำนี้นะคะ แปลว่าและหรือแล้วก็มันน้องเขาจะทำหน้าที่เชื่อมประโยคเข้าด้วยกัน เราจะเห็นว่าเป็นประโยคสั้นๆ มาต่อกับประโยคสั้นๆ เห็นไหม มันเลยดูยาวขึ้น ดังนั้น 밥을 먹다 밥을 먹다 ก็คือกินข้าว 고 และ 커피를 마 커피를 마 커피 กาแฟ 마셔요 ดื่ม ก็คือดังนั้นจึงแปลว่ากินข้าวแล้วก็ดื่มกาแฟ หรือกินข้าวแล้วดื่มกาแฟก็ได้เหมือนกัน ดังนั้น 고 ทำหน้าที่เชื่อมประโยคนะคะ 숙제를 하고 자요 숙제를 하고 자요 อ่ะทุกคนลองแปลประโยคนี้ 숙제 การบ้าน 하 ทำ 자요 นอน 숙제를 하고 자요 แปลว่าถูกต้องทำการบ้านแล้วก็เอาสองอันมาต่อ บอกลำดับเวลาได้ด้วยนะทำการบ้านแล้วก็นอน เห็นไหมพอประโยคสั้นลงแปลไง 친구를 만나고 영화를 봐. 친구를 친구 เพื่อน 만나다 เจอวงเลย 만나고 영화 หนัง 봐요 ดู 친구를 만나고 영화를 แปลประโยคนี้ถูกใช่ค่ะ เจอเพื่อนแล้วก็ดูหนังหรือเจอเพื่อนแล้วดูหนังคือเจอเพื่อนก่อนแล้วก็ไปดูหนังจ้ะ 친구를 만나고 영화를เห็นไหมประโยคสั้นๆสองอันมาต่อกันมันดูยาวขึ้น 손을 씻고 밥을 먹 다시 손을 씻고 밥을 먹어요. 손 แปลว่ามือ 씻다 แปลว่าล้าง 밥 ข้าว 먹어요 กินบอกว่าอะไรล้างมือแล้วก็ล้างมือแล้วจึงกินข้าวล้างมือแล้วจึงกินข้าวต้อง 운동하고 샤워해요. 운동하고 운동하고 샤워해요. 운동 แปลว่าออกกำลังกาย 샤워해요 อาบน้ำอีเจแปลหน่อย 운동 เออออกกำลังกายแล้วก็ค่ะดังนั้น 고 เข้ามาทำหน้าที่เชื่อมประโยคถ้าเห็นประโยคยาวๆแบบนี้แล้วเจอ 고 ตรงกลางเธอสับไปเลยมันก็จะเป็นประโยคสั้นลงเอาเนื้อความประโยคมาต่อกันจะทำให้เข้าใจเกาหลีง่ายขึ้นเร็ว